สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรามาจากซีรีส์นิติแมนแฟนวิศวะนะครับ ผมจอมรับบทเป็นจินครับ
ผมโน่รับบทเป็นบีบอมครับ
เดี๋ยวให้พูดถึงบรรยากาศถ่ายทำวันนี้หน่อย วันนี้เป็นซีนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
วันนี้เป็นซีนเตะบอลครับเป็นแบบ เก็บโลเลยเตะทั้งวัน
เราได้แสดงฝีมืออะไรบ้าง จริงๆเราเป็นคนเล่นฟุตบอลไหมเล่นฟุตบอลกันอยู่แล้วไหม
จอมน่าจะเล่นนะครับ
ผมเป็นคนเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับเล่นตั้งแต่ป.1 ตั้งแต่เตะบอลลูกพลาสติกอะครับ
โน่ก็เคยเล่นกับเพื่อนๆตอนเด็กครับแต่ไม่ได้เล่นจริงจังเราจะไปสายแบบ เล่นบาสมากกว่าครับ แต่ก่อนถ่ายเราก็มีไปเรียนเตะบอลเพิ่มครับ
ต้องไปเรียนเตะบอลเวอร์
อืม
จะได้เก่งเท่า
อ่า
ไม่ใช่ <laughs> ผมยังไม่กล้าพูดเลยผมเก่งอะผมไม่เล่นผมเล่นแบบพอได้เฉยๆอะแบบเตะบอลไปแค่นั้นแหละ
ก็เก่งนี่เห็นเล่นก็เก่งอยู่
ไม่ครับ
เก่งอยู่
โอเคเก่ง
อ่ะแล้วเธอติดใจไหมติดใจไหม ติดใจไหมฟุตบอล
อ๋อ
ติดใจไหมฟุตบอลติดใจการเล่นฟุตบอลไหม
ก็สนุกนะครับแต่วันนี้แดดร้อนนิดนึง ก็เลยแบบ
ผมก็ชอบนะครับบอลมันดูแล้วมันเพลินดีอะมันสนุกอะแบบดูกันแข่งอะไรเงี้ย
อืมผม ผมชอบดูมากกว่าครับอืม ชอบดู
เปิดกล้องมาจนใกล้กล้องใกล้จะปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ความสนิทของเราจากวันแรกจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างของเราสองคน
โห เรียกได้ว่าสนิทมาก
เพิ่มขึ้นครับ
ไหมจอมจริงไหม
ก็จากตอนแรกเราไม่รู้จักกันเลยนะครับตอนแรกแล้วจนเรามารู้จักกันตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปมันก็ทำให้เราแบบพัฒนาขึ้นเราเรียนรู้นิสัยของกันและกันอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนเป็นการเปิดใจ เนาะครับเวิร์กช็อปอะ
นิสัยพี่เป็นไง
เออนิสัยพี่เขาเป็นไง
ก็ นิสัยพี่เหรอเป็นคนเงียบๆนะ บางทีเงียบๆชอบเล่นมุก พยายามเล่นมุก
พยายามเล่นมุก
<laughs> แต่ก็น่ารักดี
แล้วขำปะ
ขำเมื่อ5
มุก
วิก่อนพอเล่นปุ๊บ
มุกอะ
เออ
เล่นมุกทีไรเขาเงียบตลอดเลย
ก็พอจะขำหลัง 5 วิไงก็5
ไม่รู้ว่าเขาขำหรือเปล่า
วิปุ๊บอ๋อเพิ่งนึกได้เอาพี่เล่นมุกไงก็เลยมาขำให้ไง
อ๋อ ครับ
พี่โน่อะคะน้องจอมจากวันแรกจนถึงวันนี้เป็นยังไง
จอมเหรอครับ น่ารักครับ
น่ารักน่ารักตั้งแต่วันแรกเลยเหรอจอมเราน่ารักตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
เพิ่งน่ารักตอนนี้แหละ
เฮ้ย
อุ้ย
เราเพิ่งน่ารักวันนี้แหละจอม
ไม่จอมเป็นคน สนุกสนานครับโนชอบอยู่กับคนสนุกสนานเพราะว่าเราเป็นคนนิ่งเราก็ต้อง balance หาคนมา balance
อ่า
จงมาอาจจะล้นไปสำหรับพี่ก็ได้นะ
ไม่ล้นหรอกจอมคิดไปเอง
โอเค
แต่ว่าจอมคนเมาเราเยอะมาก
ว่า
อย่างพี่โน่เขาบอกว่าเราขี้งอนจริงไหมอันนี้มีอะไรจะแก้ตัวไหม
ผมไม่แก้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าบางมุมผมก็เป็นคนขี้งอนแต่ผมงอนในบางเรื่องอะไรเงี้ยครับ
อย่างงอนพี่บ่อยเลยพี่งอไม่เป็น
เอ้ยผมเอ้ย
งอนส่วนใหญ่งอนเรื่องอะไรงอนเรื่องอะไร
เออ
งอนเรื่องอะไรผมตอบไม่ได้นะว่างอนเรื่องอะไรแต่ผมจะรู้ไงบางเรื่องผมไม่งอนเลยอยากแกล้งอะไรผมก็แกล้งได้เลยแต่แบบบางเรื่องผมก็แบบไม่ชอบจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เขาง้อไม่เป็นไรสอนวิธีการง้อพี่โน่
อย่าทำให้โกรธ
เออวิธีการง้อก็คืออย่าทำให้
งอไม่เป็นก็อย่างงอนสิ
เออ
เออ
โอเคครับวันหลังมีอะไรก็ไม่โกรธเลย ทำไป
เออ
ต้องยิ้มยิ้มสู้
เลย
แล้วโน่เคยมีงอนอะไร
เออ
จอมไม่รู้ตัว
โน่ไม่เคยครับ
พี่โน่เคยงอนไหมจอม
ไม่เคยหรอกครับจะว่ายังไงก็ไม่เคยแน่
อ่า มีแค่เราเหรอมีแค่เราที่เป็นนางงอนเหรอรับบทนางงอนเหรอ
ๆไม่
มีแค่เราที่รับบทนางงอนเหรอ
<laughs> อ๋อนี่คือในบทใช่ไหมครับ
ไม่หมายถึงว่าจริงๆเราอะรับบทเป็นนางงอนคนเดียวเหรอฝ่ายเดียวตลอดเหรอ
เขา
คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เขาแอบงอนแต่โน่ ทำเป็นไม่รู้
เออ
เดี๋ยวเขาก็หายเอง
บางครั้งผมพูดตรงๆแล้วนะ <laughs> มันก็มีปัญหาอุปสรรคอะไรเงี้ยบ้างครับแต่ว่าเราก็ผ่านกันมาได้เนาะ
ยังไม่ผ่านเลย
เอาแสดงว่าเรายังโกรธกันอยู่ใช่ปะ
ใช่
งั้นพี่ไปนั่งที่อื่นได้ไหม
ยังเรื่องเก่ายังไม่เคลียร์เลยนะ
อ๋อเหรอ
เออ
เรื่องอะไรอะครับ
เรื่องอะไร
พูดไม่ได้
พูดได
เนี่ยแก้ล้งลืม
คือจะไม่ได้ลืมนะเพราะมันมีเยอะ
เออลืมไปก่อนเนาะ
อ่ะแล้วใน part ของเรามีกุ๊กกิ๊กไหมมีฉากกุ๊กกิ๊กให้แฟนๆได้แบบรอรุ้นไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีจริงๆเลยไม่มี ไม่มีเลยครับ
จริง
มีครับมี <laughs> เราติดตามครับ
ทราบข่าวว่ามีฉาก love scene กันไปแล้ว
เป็นยังไงดีกว่าบรรยากาศถ่ายทำวันนั้นเป็นยังไงดีกว่า
อ๋อ น้องเขินใหญ่เลยครับ
เออ
แต่ผมอะไม่ค่อยเขินหรอก
อืม
ใช่ไหม
จอมเรา
เขินจนแบบเงียบไปเลยอะ
เออ
ไม่รู้จะทำยังไง
รับบทนางขี้เขินสองด้วยใช่ไหมจอม
ครับ
เราเขินไหมเขินหรอ
ไม่เขินหรอกครับ
หรอไม่เขินหรอ
เอาจริง
เขินเขินดิ
อ่า ก้อนเมฆอยู่ครับ <laughs> นี่งอนอีกแล้ว
หึ <laughs> ไม่ได้งอนเนี่ยเขายังไม่ได้งอนเลย
ไม่เขินไม่งอนกันเลยก็ได้จริงๆ
อ่ะงั้นขอหนึ่งคำถามก่อนที่จะให้ฝากมีซีนไหนที่เรารู้สึกว่าถ่ายไปแล้ว recommend อยากให้แฟนๆรอดูใน part ของคู่เรามีไหม
ผมมีซีนหนึ่งครับที่ผมชอบแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายไปครับ
อ่า อันนั้นก็เป็น secret ของพี่เขาแล้วจอมาคะจอมีซีนไหนแบบ recommend ไหม
จอมมีซีนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูมากเลยครับเ
น่าจะเป็นซีนนี้
ป็นครั้งแรกของจอมดีกว่าใช้คำนี้เป็นครั้งแรกของจอมเราทุกคนลองหาเองแล้วกันนะครับ ติดตามดูครับติดตามครั้งแรกครั้งแรกอะไรคิดว่าเป็นครั้งแรก
น่าจะเป็นซีนที่ ผมคิดไว้
กันมาหรือเปล่า
พูดแล้วโดนปรับนะพูดแล้วโดนปรับนะโดนปรับนะ
ตีหนึ่งตีสอง
<laughs> โดนปรับนะ
สุดท้ายเราจะวาเลนไทน์แล้วตัวเองฝากหน่อยขอบอกรักโดยที่ไม่มีคำว่ารักหน่อย
อ่ะผมเปลี่ยนคำด้วยดีกว่า
คำบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก
ปรึกษาผู้จัดการก่อนนะ
โอ้โห
เอาเลยบอกกันเองบอกกันเอง
อ่ะ สอนพี่หน่อยพี่ไม่เก่ง
สอนหน่อยเร็วเราบอกรักแบบไม่มีคำว่ารักพี่เขาก่อนเร็ว
บอกรักไม่มีคำว่ารัก
ที่จริงคำว่า
จะรอตรงนี้ไม่มีข้อแม้ใด
อ่ะ
สอนใครสอน
เขาเปิดมาสักขนาดนี้แล้วตายละกุ้มเลย
อ่ะ
มีกี่พูดอะไรนะ
จะรอตรงนี้ไม่มีข้อแม้ใด ไปไม่เป็น
จะรอตรงนี้เพื่อเธอเสมอตลอดเวลา
ไปสุดท้ายแล้วฝากผลงานเรื่องนี้หน่อยค่ะ
โอเคนะ
ฝากหน่อยฝากติดตามมาลูก
อ่ะฝากเลย
<laughs> เออพี่ลองสักลองพูดนะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราสองคนด้วยนะครับไม่แค่2 10ทั้ง10เลยนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานจริงๆนะครับผู้กำกับอะไรต่างๆนานานะครับ
ครับ
ฝาก
สงสารทีมงานมากครับวันนี้อากาศร้อนมาก
ติดตามผลงานของพวกเราด้วยครับซีรีส์นิติแมนแฟนวิศวะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ